พี่น้องจ้าพบพ้ออยู่ในป่าเด้อมื้อนี้ เอามาเก็บหลังแหล่หลังลาย นี่ค่ะ ดอกงามๆ อยู่พี่น้อง มื้อนี้แห้งๆ แหน่จักหน่อยดิน ไคแน่ค่ะ เบิ่งในดอกเพิ่นพี่น้อง งามงาม หลังแหล่หลังลาย นี่ค่ะ พุ้นน่ะอีก ออกไปทางพุ้นอีกพี่น้อง นี่อีกค่ะ ขอตัดขาแป๊บหนึ่ง แต่ดอกงามๆ พี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย นี่ ดอกหน่อยๆ กำลังงาม กำลังแกงแซ่บเด้อพี่น้องรุ่นนี้ เบิ่งนี่ค่ะพี่น้องจ๊ะ เขาก็ยกวืบโลดเนาะ กล้องก็ได้ <laughs> พวกเจ้าเห็นนำอยู่บ่พี่น้อง ยกแฮง โอ้ย หัก ค่ะ งามอยู่ เบิ่งนี่พี่น้อง ดอกเพิ่นตุ้มๆ โอ้ย งามพี่น้องจ้า แกงแซ่บพี่น้อง เห็ดพวกนี้ ดอกใหญ่ค่ะนี่พี่น้อง ถ้ากินเพิ่นให้เพิ่นถ้ากินซะเนาะ เห็ดแครอทดอกบักใหญ่นะพี่น้อง พะนะ โอ้ย ขาเพิ่น ลายอำทาย เห็ดแครอทพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบานเลย ช่วงนี้ก็สิมีเห็ดแบบนี้แหละพี่น้อง อันนี้เห็ดแซ่บอีกชนิดหนึ่งเด้อค่ะ จะสิเก็บเอาไปให้เพิ่นผัดเนาะ ผัดใส่ใบโหระพา ใส่พริกหน่อยๆ นะพี่น้อง โหระพาฝรั่งแซ่บๆ นี่ดอกหน่อยเพิ่นพี่น้อง เกิดอยู่ใต้มูส นี่อีกค่ะ หม่องนี้มีหนามเล็กน้อยค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เกิดอยู่ใกล้ๆ กันค่ะ แครอทจ้ะพี่น้อง ผัดแซ่บ แกงก็แซ่บค่ะ ถ้าเก็บเห็ดแครอทนี่แหละพี่น้องมื้อนี้เนาะ มันมาป่าเห็ดแครอทเด้ ตอนแรกว่าสิพามาเบิ่งแตดำ มันม่อนขึ้นทั้งนี้พี่น้อง สิไปพ้องได้บ่ โอ้ย ผู้ใดเหยียบ มันบ่แม่นพ่อใหญ่จองโคตรบ่เหยียบ แครอทนะคะ แครอท ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่แต่ว่าขาเพิ่นยังแข็งอยู่เด้อพี่น้อง นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง ถ้าเฒ่าก็บ่เอาเนาะพี่น้องเนาะ เอาเมือมันก็สิเละ อุ้ย ดอกนี้ โอ้ ดอกนี้เฒ่าแล้ว เอาไว้ ดอกน้อยๆ เพิ่นพี่น้อง นี่ดอกซ้ำนี่ก็กินแซ่บ คุณดอกนึง Tu veux ramasser? Prends. Il y a là-bas aussi. เอาแม่ เก็บแม่ บ่เห็น เออ ข้อยเก็บเองก็ได้
Si, je l'ai vu, mais
Ah, tu l'as vu?
Si, si, ouais.
โอเค
Mais l'autre, non.
Là-bas, c'est petit encore. อันนี้อันหนึ่งพี่น้อง นี่ดอกนี้ค่ะ ดอกน้อยๆ มัน เก็บไปผัดพี่น้อง แซ่บ เห็นบ่พี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ย มีแต่ดอกกำลังขึ้นงามๆ พี่น้อง เห็ดแครอทมาเลย เอ้า เหี่ย เอ้า เหี่ย อันนี้ก็เห็ดขอนสนอีกพี่น้อง ขึ้นนำเหง้าไม้ ขอนสนนะคะ ดึงเอาแบบนี้เลยพี่น้อง เอาไปแกง เมื่อวานก็เอามา ก็สิแกง เอาไปรวมกันกับที่เก็บมาพี่น้อง สิแกงมื้ออื่น มื้อนี้ยังหาเครื่องบ่ได้ครบ เพราะมันมีใบแมงลักเนาะ นี่งามๆ นะคะพี่น้อง ข้อยสะออนพี่น้องเบิ่งแหน่ <laughs> เบิ่งแหน่ คือเห็ดกอ เห็ดกอบ้านเฮาเนาะ คือเนาะ แต่ว่ามันคือแดงแท้ล่ะของพี่น้อง เบิ่งขาเพิ่น โอ้ย แข็งเป๊กๆ หลายแท้ได้พี่น้อง นี่ออกไปเต็มพุ้นน่ะ แต่ว่าอัน มันมีแต่ดอกแมงหยัง ออนซอนขาเพิ่นพี่น้อง ขาเพิ่นใหญ่เบิ่งพุ้นน่ะ นี่ล่ะขอออนซอน เห็ดอีหยังพี่น้อง คือเห็ดเผิ้งแท้ เออ เห็ดเผิ้งอีหลี เห็ดเผิ้ง อัน คือมาดามแจ๋วเก็บเด้อพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้ว ที่เป็นหัวแดงๆ เฒ่าแล้ว ไข่มุกพี่น้อง ขางามค่ะ ชนิดน้อยพี่น้อง บ่เอาชนิดน้อยค่ะ เผิ้ง เผิ้งเหลือง เก็บไปแกงรวม หลังแหล่พี่น้อง ข้อยสะออน เห็ดพวกนี้ข้อยสะออนขา แล้วก็เป็นเห็ดที่แกงแซ่บพี่น้อง หลังแหล่ ขาใหญ่ๆ หวานๆ แต่ว่าถ้ากินหัวเพิ่นเด้อนี่ จักสิเอาบ่เอา ดอกน้อยนี่ก็ นี่ เอาถ้าขึ้นก็โดนกินแล้วพี่น้องเอ้ย ดอกนี้ก็บานเลย งามอยู่พี่น้อง ขาเพิ่น พี่น้อง ขาเน่าบ่ เออ บ่เน่า ไข่มุกนะคะ ไข่มุกแกงแซ่บนะคะ โอ้ย ไข่หมก ขางามอยู่ โอ้ย คือดึงขึ้นยากแท้เดี๋ยวนี้ โอ้ย งามอยู่พี่น้อง สวยๆ ค่ะ ผัดแซ่บแกงแซ่บเห็ดอันนี้ หลังแรก เห็ดครก งาม เบิ่งพี่น้อง เห็ดนี่บ่แม่นน้อยๆ ค่ะ ออกไปนำพื้น เห็ดอันหน้า ไอ้เห็ดหลังแหล่หลังลายพี่น้อง ขึ้นไปเต็มพี่น้องจ้า บ่แม่นเว้าเล่นเด้อค่ะ มันหลายอีหลีค่ะ Regarde, il y a tout plein, Jean-Claude. สีเข้าไปแม่นข้างผุ้นแม่นเบิดพี่น้องข้างผุ้น ข้อยสะออน ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่ง นี่เห็ดอันหน้างัว นี่เห็ดอันหลังแหล่หลังลายพี่น้อง เขาเจ้าบ่กินเตะถิ่มเด้อพี่น้อง อันนี้เห็ดหน้างัวดอกใหญ่มัน เห็นบ่คะ โอเค ออกมาเป็นสายพี่น้อง เต็มพื้นดินไปเบิดเลยค่ะ แต่ว่าเฮาบ่เอาเนาะ เห็ดพวกนี้เฮาบ่เอา หน้างัวดังงัวพี่น้อง นี่ค่ะ ออกหลายหลายเด้พี่น้อง แต่ว่าขาเพิ่นสิเป็นมีหนอนเจาะ นี่เขาเอิ้นว่าเห็ดดังงัวเนาะ หรือว่าเห็ดหน้างัวบ้านเฮาหั่นล่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ นี่ดอกน้อยๆ เพิ่น มาดามจะเอาขึ้นมาซื่อๆ เด้อพี่น้องเด้อ บ่เอา เพราะว่าเอามาเก็บมาให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ เห็นดอกมันงามเบิ่งนะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ จังซี่เลยค่ะ พุ้นน่ะ ขึ้นเข้าไปในป่าหลายหลาย แต่ว่ามื้อนี้บ่เอาเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดคกพี่น้อง เบิ่งนี่ มีแต่ดอกงามๆ เพิ่นว่าเห็ดคกพี่น้อง นี่ งามๆ พี่น้อง ข่อยปาดให้พวกเจ้าเบิ่งซื่อๆ มันหลายเต็มป่าเด้อพี่น้อง อย่าว่าข่อยเฮ็ดเล่นเด้อ ข่อยปาดเบิ่งขามัน นี่ค่ะ เห็ดคกมัน แต่ว่าบ่เอาเด้อพี่น้องจักสิไปเฮ็ดหยังกินเนาะเขาว่าเอาไปนึ่งจิ้มแจ่วว่าซั่นเห็ดคกว่าซั่นว่ามาแต่เว้าพี่น้องบ่ได้ถ่ายเห็ดให้เบิ่งเห็ดก็ได้ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเห็ดรวมไม่หลายเห็ดได้จักหน่อยค่ะอ่ะ ไปเฮามื้อนี้กลับบ้านแล้วพี่น้องไปหาเฮ็ดเวียกนี่ พาอันจองโคตรเข้าป่าหมู่เพิ่นมาย่างเพิ่นก็เสียแล้วเนาะเพิ่นก็มาย่างกับมาดามแจ๋วไปพี่น้อง ไปเฮ็ดเวียกต่อบัดตานี่ไปไป แกงเห็ดรวมเด้อพี่น้องไปตะกินตะกินเบิ่งเลยค่ะ หม้อเบิ่มเลยค่ะกินกันทั้งซอยเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเก็บมาแล้วก็มาเฮ็ดกินจ้าพี่น้อง